สวัสดีครับ FC ที่น่ารักอยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็จะผสมปูนครับ FC
ไปส่องมึงเขาแน่เท่าเว้ย นะบ่ต้องยาก นับเด้อเพิ่นน่ะนับบ่เป็นบ่
ลุงนี่นับแล้วบ่ ฮะ
โอ้ยมันมีลม
นับเด้อนับเด้อ ผสมเทเลอร์หกบ่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมลุยงานต่อครับช่วงบ่ายนะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะ ก็โมแรกนะ
เจ็ดแล้วบ่
เจ็ดพอเด้อ
เจ็ดพ่อเจ็ดพ่อ
เอาเพิ่นก็นี่ บ่ ฮะ
แปดบ่
บ่เอาแปดกับแปด
เอาแปดมา
ผสมนะต้องเชื่อคนที่เคยผสมมาก่อนนะ FC แปดก็แปดแปดไป เอาปูนใส่ ปูนใส่ครึ่งลูกเด้อ ใส่เลยครึ่งลูก ซอยเดียวซอยเดียว
มีของที่คุกเลย
เพลอ
น้ำก็ไม่เอาเสื้อที่แรกอะ
โอ้ยลืมแล้ว
แหม
ติดแล้ว
ยิ่งทำยิ่งลืมเดี๋ยว
เว้ยใส่เว้ยออกข้างทาง ลืมล่างโง่
เอาเนี่ยหลังผมเอาล้างดีกว่า
ฮะ
โอ้แห้งโอ้ โจ้หาเบอร์
ช่วยตักให้ลุงนี่ตักปุ๋ย ตักปูน
โอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่ง
บ่ให้จมเสื้อเลยครับ บ่ให้จมเสื้อเลย จมเสื้อเลย นั่งเท่านั่งสิ นี่ไม่เป็นไง
เอาโจ้
หาทับอยู่
อันนี้
แบบนี้นี่ แล้วก็แบ่งเอา แบ่งครึ่งเอา
เอา
เต็ม
เต็มเลยว่าโจ้
ตอนนั้นตอนแรกมองไม่เลย
ไม่ได้เออ เอาใส่
เอาต้องเอาคุ เอาคุ
โอ้โห เล่นซะ
ดูดิ มีสิ
เห็นแล้วอยู่ไหน ถ้าไม่ได้เนาะ
ไอ้นั้นที่พ่อเออ
เอามาใส่ตรงนี้หน่อย มา
ผสมปูนโม่แรกนะครับ FC เอา ดับแล้วครับ ไฟดับมั้ง อ๋อ ไปซื้อปลั๊กครับ FC ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ